สองเยาวชนซิ่งรถจักรยานยนต์แข่งกันเกิดเกี่ยวกันล้มลงหัวฟาดพื้นเสียชีวิตคาที่อีกคนเจ็บค่ะ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยตำรวจเอกณัฐพลอาจอ่ำ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บบนถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพมหานคร เลยโรงพยาบาลค่ายธนรัตน์ประมาณ สองร้อย เมตร ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรีบไปตรวจในที่เกิดเหตุพร้อมอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี ที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี นอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นถนน เจ้าหน้าที่ต้องนำผ้าขาวมาปิด ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บอีกรายเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลค่ายธนรัตน์ บนถนนพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่ มีรอยขูดกับพื้นถนนเป็นทางยาว สภาพรถด้านหน้าได้รับความเสียหาย เป็นรถของผู้เสียชีวิต ออกห่างไปประมาณ ยี่สิบ เมตร พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเช่นกัน แต่งซิ่งล้มอยู่สภาพได้รับความเสียหาย มีนายบาสอายุ สิบหก ปีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนขับ ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรอยเลือดอยู่กลางถนนและรอยไถเป็นทางยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร รองเท้าแตะสองคู่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จึงบันทึกเก็บไว้เป็นหลักฐาน เบื้องต้นทราบว่าทั้งคู่เป็นเพื่อน กำลังจะขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวบ้านผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่ไปไม่ถึงระหว่างทางรถเกิดเกี่ยวกันล้มลง ด้านคนขายพวงมาลัยยืนอยู่สี่แยกหน้าค่ายธนรัตน์เล่าให้ฟังว่า เห็นวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์สองคนออกมาจากทางวัดวังพง มาจอดสัญญาณไฟแดง เมื่อไฟเขียวทั้งคู่ก็ขี่ออกมาด้วยความเร็ว แถมยังยกล้อโชว์ก่อนบิดวิ่งแข่งกันไปด้วยความเร็ว ไม่ถึงนาทีก็ได้ยินเสียงดังเหมือนรถล้ม มาทราบอีกทีว่าเป็นรถจักรยานยนต์ที่แข่งกันไปเกี่ยวกันล้ม มีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว